รีวิวชุดน้ำหลักร้อย Kraken หนึ่งสองศูนย์ ชุดน้ำที่คนงบน้อยเอื้อมถึงได้แบรนด์ดังได้ประกัน สาม ปีมีขายทั่วไปกันด้วยสำหรับ Next Kraken หรือ NZXT Kraken ทุกคนรู้จักกันอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ทำชุดน้ำมาทั้งประสิทธิภาพดีและราคาก็แอบสูงกันสักหน่อย แต่มาในวันนี้ครับ Kraken ตัวนี้มาพร้อมกับราคาที่จับต้องได้ง่าย ถ้าหาซื้อร้านทั่วไปอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าหาใน Shopee Lazada ใส่ส่วนลดต่ำลงไปกว่านั้นอีกนะครับ อาจจะได้ประมาณช่วง แปดร้อย กว่าบาทนะ จุดเด่นของมันเลยคือเรื่องราคานะครับ และคุณสมบัติของการระบายความร้อนที่ปรับ ซี พี ยู ในระดับกลางค่อนบนนะ กลางค่อนบนที่ว่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นตัว Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด Ultra ห้า Ultra เจ็ด ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่ non-K นะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณใช้รหัส K ไม่แนะนำให้ใช้กับตัวนี้เพราะ NZXT หรือ Next เขาบอกมาเองเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้ดูก็แล้วกันนะครับ หน้ากล่องของเขาก็จะมาพร้อมกับนี่ตัว Water Block นะครับที่เป็น Water Block อาร์ จี บี มีไฟ แอล อี ดี เก้า ดวงนะพร้อมสายยางที่ ห้อยมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวหม้อน้ำขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมกับพัดลม พี หนึ่งสองศูนย์ มา หนึ่ง ตัวถ้วน ตัวรอบของชุดน้ำอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย รอบนะครับ แล้วก็พัดลมมาตัวเดียว รับประกันสินค้าโดย a s c e n t i ประเทศไทยนะ แล้วก็ด้านบนก็จะระบุชื่อรุ่นเอาไว้อย่างครบครันกันเลย ด้านสเปคนะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องก่อนดีกว่าค่อยดูสเปค เพราะว่า มันจะพลาสติกมันจะสะท้อนแล้วมันจะบังใช่ไหม แกะกล่องดูกัน อันนี้ถ้าว่ากันตรงๆผมไปซื้อมาเลยนะ จากออโต้เน็ตอยากลองนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่านานๆจะได้สัมผัสชุดน้ำแบรนด์ดังในราคาหลักร้อยสักทีหนึ่ง ถึงเวลาของเราแล้วที่สำคัญมีประกันเต็มด้วย เมื่อก่อนต้องบอกว่าชุดน้ำเนี่ยอย่างต่ำๆถ้าจะได้สัมผัสกันแม้แต่ตอนเดียวก็ต้องมีพัน up สองพัน up ใช่ไหม แต่นี่มาในราคาที่เป็นมิตรสุดๆเลย อ่ะ ด้านข้างก็จะเจอกับตัวสเปคของชุดน้ำ ไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊ม สี่พันสองร้อย รอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Radiator หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คูณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ไฟ เก้า ดวงนะครับ เชื่อมต่อแบบ ห้า โวลต์ สาม pin ARGB ได้ ขารองรับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ด แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย สำหรับ Intel และ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ รวมถึง เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม สาม เอ เอ็ม ห้า ได้หมดนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวพัดลม พี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ พี หนึ่งสองศูนย์ พัดลมรอบสูงสุดอยู่ที่ สองพัน รอบนะครับ Airflow สูงสุด เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ซี เอฟ เอ็ม Static Pressure อยู่ที่ สองจุดเก้าสาม Maximum เนาะ เสียงรบกวน สามสิบหก เดซิเบล แอบจะดังสักนิดนะเนี่ย อ่ะ นี่ก็คร่าวๆประมาณนี้ไม่ได้มีdetail อะไรมากเนาะสำหรับชุดน้ำตัวนี้ เรามาแกะกล่องดูกันเลย นี่คือโฉมหน้า ชุดน้ำที่ว่ากันนะครับ มีคู่มือมาให้หนึ่งเล่มตรงนี้ด้วย คู่มือนี้เก็บไว้ให้ดี เพราะว่าจะเป็นคู่มือคัมภีร์สำหรับการติดตั้ง แล้วก็บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นตัวชุดน้ำนะครับ ไม่ได้ติดพัดลมมาให้จากโรงงาน ต้องมาติดเอง แล้วก็ขายึดมาแบบนี้เลย เชื่อว่าถ้าเปลี่ยนพัดลมนะ แล้วใส่แบบแซนด์วิชก็จะเย็นขึ้น หัวเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็นหัวเชื่อมต่อแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม สี่ พิน หนึ่งหัวถ้วนๆเลย ขายึดครบไหมเอ่ย เดี๋ยวดูซิว่าตามสเปคไหม ขายึดนะครับ มี plate สำหรับ พันเจ็ดร้อย มาให้ เพจเป็นพลาสติกนะครับ มีอันนี้เป็นสาย อาร์ จี บี นะ เอ อาร์ จี บี มาให้ อันนี้เป็นขายึดสำหรับ เอ เอ็ม ดี มาให้นะฮะ ซึ่งดีงามตรงที่เขาสามารถใช้ตัวยึดโดยที่ไม่ต้องถอดขาล็อกได้เลยนะครับ เขาสามารถใช้ตัวเกี่ยวยึดได้เลยนะครับ แบบดั้งเดิม แล้วก็ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย มีมาให้นะครับ ส่วน หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ถามว่าใส่ได้ไหม ก็จะใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใส่ได้นะครับ ตัวระยะใกล้เคียงกันนะครับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใส่ได้ รวมถึงอันนี้เป็นน็อตพัดลม แล้วก็อันนี้เป็นขายึดสำหรับ เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Intel ที่จะเป็นตัวน็อตยึดนะครับ น็อตสปริงไว้ยึดนะ เวลายึดกับตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัว Water Block นะครับ อื่นๆได้ไม่มีซิลิโคนมาให้ เพราะว่าเลือกที่จะใช้ในรูปแบบการทาจากโรงงานมานะครับ แล้วก็ไม่มีสติกเกอร์มาบังบริเวณหน้าสัมผัสนะ ก็จะเป็นพลาสติกตรงนี้แทน ทามาให้เลยนะครับ หน้าสัมผัสเป็นทองแดงแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็มีขาล็อกที่เป็นขาฝั่งของ Intel ติดมาให้เลยจากโรงงาน ปิดไว้ก่อน ส่วนท่อที่ให้มาก็นี่เป็นท่อยางด้านในแล้วก็หุ้มด้วยผ้าไนลอนแบบถักเย็บมาเรียบร้อย พร้อมกับหัวเชื่อมต่ออันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นหัวของ NZXT เองนะครับ ไว้ต่อกับ hub พร้อมกับตัวหัวเชื่อมต่อพวกแปลง อาร์ จี บี ต่างๆ แล้วก็หัวเชื่อมต่อสำหรับตัวหม้อน้ำซึ่งหม้อน้ำแค่นี้เองน่ารักนะครับ ตัวหม้อน้ำจะสังเกตเห็นว่าตัวปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติหลายๆรุ่นจะทำปั๊มอยู่ตรง water block ใช่ไหม แต่นี่เลือกมาใส่ปั๊มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายไฟนะฮะเพื่อที่จะต่อลงบอร์ดเป็นสาม pin ตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าเราต่อตรงนี้เข้ากับเครื่อง ไม่ต้องต่อ อาร์ จี บี ถ้าไม่ใช้ก็ได้ สองเส้นจบเลย เดี๋ยวดูซิว่าเขามีหัวรวมสายมาให้ไหม ไม่มีนะครับ ต้องต่อแยกกันเนาะ ก็คือพัดลมหนึ่ง แล้วก็ตัวปั๊มหนึ่ง ส่วน Water Block ก็เป็น อาร์ จี บี ไปนะฮะ เท่ากับใช้ไฟเลี้ยง สอง เส้นแล้วต่อ อาร์ จี บี หนึ่ง เส้นเท่านั้นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองประกอบดูกัน วันนี้ผมขอลองของนิดนึงใช้ตัว Ryzen เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แล้วกัน ว่าเขาจะเอาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาประกอบดูกันเลย สำหรับความเย็นของเจ้านี้นะครับ ลองของแล้วนะ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เฮ้ย เอาอยู่เว้ย ใช้ได้ใช้ได้นะครับ กับ Ryzen เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แปด Core สิบหก Thread ชุดน้ำตอนเดียวเอาอยู่แต่ก็ต้องบอกกันหน่อยนะว่าผมปรับพัดลมรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และปรับปั๊มน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้ใช้งานในรูปแบบปล่อยเป็น curve ของมันเองนะ ปรับ max สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ ซี พี ยู ก็โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่จะเป็นไปได้เหมือนที่เห็นบนหน้าจอตอนนี้นะครับ อุณหภูมิช่วงโหลดก็อยู่ประมาณ หกสิบหก หกสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับ เปรียบเทียบได้กับการ render วิดีโอผ่านตัว ซี พี ยู ตัวนี้เลยกับ ซี พี ยู Z Stress Test ที่ทุกคนได้เห็นกันตรงนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าจิ๋วแต่แจ๋ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเตือนกันหน่อย ก็ต้องเลือก system ที่เหมาะสมด้วย system ที่ว่าคือ ซี พี ยู ละหนึ่ง สองเลยก็คือเคสนะครับ ถ้าเคสคุณระบายความร้อนได้ดี flow ด้านในดี ผมว่าใช้กับ Ryzen เจ็ด เก้าพัน Series ไม่ได้มีปัญหาเลย ทั้งเล่นเกม ทั้งใช้ตัดต่อ ทั้ง render วิดีโอ ผมว่าจบได้นะครับ กลับกันถ้าเป็น Core Ultra เจ็ด ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกัน ใช้เจ้านี่น่าจะเอาอยู่ ถ้าจะให้ดีนะครับ เสริมพัดลมเข้าไปหน่อย เปลี่ยนพัดลมนะครับ ให้พัดลมที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาจากนี้อีกสักนิดก็ได้ หรือจะใส่พัดลมเป็นแซนด์วิชคู่กันก็ได้ เพราะที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็จะเป็นพัดลมเดียวนะฮะ อย่างที่เราเห็นกันตรงนี้เนี่ยพัดลมมาแค่ตัวเดียวใส่คู่กันหน้าหลังจะยิ่งช่วย push pull ได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีงบน้อยอยากได้ชุดน้ำหรือคนที่ทำเครื่อง ไอ ที เอ็กซ์ ที่ไม่สามารถใส่ชุดน้ำสองตอนได้ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่เลวเลยนะครับ รวมถึงการทดสอบในวันนี้ลืมบอกไปก็คือเปิดแอร์นะครับที่ ยี่สิบห้า องศากันด้วย ถ้าเป็นห้องลมอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ ส่วนหน้าตาของ Water Block ตรงนี้ก็มีไฟ อาร์ จี บี ถ้าเพื่อนๆชอบก็ต่อหัว อาร์ จี บี ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้ ผมว่าคุ้มนะ เก้าร้อยเก้าสิบ ประสิทธิภาพถือว่าเทียบเคียงได้กับพวกซิงค์ลมในราคาช่วงพันปลายกันเลยทีเดียวเชียว ใครที่งบน้อยแต่อยากได้ชุดน้ำตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าใครมีงบเยอะกว่านี้หน่อยไป สอง ตอนไป สาม ตอนก็จะได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่านี้ รวมๆถือว่าน่ารักราคาดี และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนงบน้อยแต่อยากได้ชุดน้ำนี่คือ Kraken หนึ่งสองศูนย์ ในราคาหลักร้อยครับผมชุดน้ำจิ๋วๆแบบนี้แต่ประสิทธิภาพเกินตัวนะจ๊ะ